สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอการสร้าง Network Dataset นะคะ ขั้นแรกนะคะ เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมานะคะ แล้วก็จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ อาร์ ที อาร์ จี เอส ค่ะ แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์มาใหม่นะคะหนึ่งโฟลเดอร์ ก็ตั้งชื่อว่า Network ค่ะ เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วให้เราสร้าง Geo Database นะคะ ในโฟลเดอร์ Network นะคะ โดยคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Network แล้วก็เลือก New ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือก Personal Geo Database ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า My Network ค่ะ ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ ก็สร้าง Feature Dataset ค่ะ ใน My Network นี้นะคะ โดยคลิกขวาที่ My Network เลือก New เลือก Feature Dataset ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Paris ค่ะ จากนั้นคลิก Next นะคะ ต่อไปเราใส่ค่าพิกัดให้มันนะคะ โดยกดเลือก Import ค่ะ เลือกโฟลเดอร์ Network Analyze แล้วก็เลือก Load Network ค่ะ ก็คลิกเข้าไปใน Resource คลิกเข้าไปใน Paris ค่ะ แล้วกดเข้าไปใน Load Network ค่ะ จากนั้นคลิกเลือก Street ค่ะ แล้วคลิก Add ค่ะ ในช่อง Name นะคะ ก็จะปรากฏข้อมูลค่าพิกัดของ Street ต่อไปนะคะ ก็กด Next ได้เลยค่ะ แล้วก็ Next ค่ะ จากนั้นก็ Finish เราก็จะได้ Feature Dataset มาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะ Import ชั้นข้อมูล Paris Turn กับ Street เข้ามาใน Feature Dataset นะคะ ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ โดยคลิกขวาที่ Feature Dataset Paris ค่ะ จากนั้นคลิก Import เลือก Feature เลือก Feature Data ค่ะ เลือก Feature Class นะคะ แบบ Multiple เพราะเราจะนำเข้า สองข้อมูลนะคะ จากนั้นช่อง Input นะคะ ให้เราเลือกชั้นข้อมูล Paris Turn กับ Street ค่ะ ก็คลิก Add ก็โอเคได้เลยค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปเช็คดูว่าข้อมูลเข้ามาหรือยังคะใน feature ค่ะที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ค่ะคือข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีข้อมูลเข้ามาเราจะสร้าง Network Dataset ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะสร้าง Network Dataset นะคะ โดยคลิกขวาที่ Paris เลือก New ค่ะ จากนั้นก็คลิก Network Dataset ค่ะ ที่มันขึ้นฟ้องนะคะ ก็เพราะว่าข้อมูลที่เราสร้างถูกเปิดไว้ก่อนแล้วนะคะ มันจะไม่ยอมให้เราสร้าง วิธีการแก้นะคะ คือปิดโปรแกรมไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปิดแล้วค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วค่อยสร้าง ค่ะ เข้าไปที่เดิมนะคะ อาร์ ที อาร์ ที เอส เลือก Network ค่ะ ค่ะ ตรงช่อง Paris นะคะ ให้เราคลิกขวา เลือก New แล้วก็เลือก Network Dataset ค่ะ จากนั้นนะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ในที่นี้เราจะไม่เปลี่ยนค่ะ จากนั้นให้กด next ก็ next ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเซตค่า connectivity นะคะ หรือว่าตัวเชื่อม โดยคลิกที่ connectivity ค่ะ มันจะมีให้เราเลือกสองตัวนะคะ คือ any vertex ก็คือการเชื่อมทุกส่วนของเส้นนะคะ แล้วก็ edge point นะคะ คือเชื่อมจุดปลายของเส้นเท่านั้นค่ะ เราจะเลือกในที่นี้เราจะเลือก any vertex นะคะ ให้มันต่อจากไหนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ ก็คลิก next ก็ next ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการกำหนดตัว attribute ให้กับ network นะคะ เมื่อกี้เรา add ตัว Paris turn มาด้วย แต่มันยังไม่ปรากฏใน attribute ในนี้นะคะ เราจะเพิ่ม Paris turn ในแบบจำลองนี้ด้วย โดยไปที่ add ค่ะ ตั้งชื่อตัว attribute ตัวนี้นะคะว่า Paris turn ในช่อง usage type นะคะ ให้เลือกเป็น recession ค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ แล้วก็จะได้ attribute มาหนึ่ง attribute นะคะ แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้ เราต้องไปเซตค่าให้คลิกขวาค่ะ ตรง Paris turn แล้วก็ไปที่ Elevator ค่ะ แล้วก็คลิกที่ตรงช่อง type นะคะของ Paris turn แล้วเลือกเป็น constant นะคะ ก็คือค่าคงที่ จากนั้นก็โอเคได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลิก next ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการกำหนด direction นะคะของตัว map จำลองตัวนี้นะคะ โดยกำหนด direction เลือก general ตรง display rough unit นะคะ เปลี่ยนมาเป็น meter แล้วก็ตรงช่อง street name field นะคะ ตรงช่อง name เลือก field ที่ชื่อว่า full name ค่ะ จากนั้นก็โอเค แล้วก็ next ค่ะ หน้านี้หน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าสรุปที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ จากนั้นให้เราคลิก finish ได้เลยค่ะ ก็คลิก yes ได้เลยค่ะ ค่ะหน้านี้นะคะก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะเปิด Network ขึ้นมาหน้าจอเลยไหมนะคะ ให้เราตอบ yes เลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือ Network Dataset ที่เราสร้างไว้ทั้งหมดนะคะ ต่อไปต่อไปนะคะเราจะวิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุดค่ะ โดยเปิดชั้นข้อมูล street อย่างเดียวนะคะ คลิกออกให้เหลือแค่ street ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่ Network Network Analyze นะคะ บนแท็บ Toolbar เลือก New Route ค่ะ เพื่อวิเคราะห์เส้นทาง ต่อไปนะคะ ก็คลิกที่ Show Network Analyze Window ค่ะ ค่ะพอเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Create Network เพื่อทำการจุดแรกแล้วก็จุดที่สองนะคะ ก็จุดเข้าไป พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ Route Property ที่อยู่ในช่อง Network Analyze นะคะ หน้าต่าง Layer Property ก็จะขึ้นมานะคะ จากนั้นเลือก Analysis Setting ค่ะ ตรงช่อง Impedance นะคะ ให้เลือกเป็น Meter ค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ จากนั้นให้เราคลิก Solve นะคะ เพื่อที่จะแสดงระยะทางนะคะ จากจุดแรกไปจุดที่สองค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะดูรายละเอียดนะคะ ให้คลิกที่ Direction Window ค่ะ ค่ะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วก็เราก็จะเพิ่มจุด ห้า จุดนะคะ เพื่อคำนวณระยะทางที่เร็วที่สุด โดยไปที่ Create ค่ะ แล้วก็กำหนดจุดมาเพิ่ม ห้า จุด ตรงไหนก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นไปที่ Layer Property ค่ะ ค่ะในช่อง Impedance นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Minute ค่ะ จากนั้นก็โอเค เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วคลิก เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วคะเราไปคลิกที่ Solve ค่ะ เพื่อที่จะแสดงผล ค่ะอันนี้ก็คือคำนวณระยะทางที่เร็วที่สุดมาให้เราแล้วนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกขวาที่ข้อมูล route ใน Table of Content เพื่อจะ remove ออก ต่อไปนะคะเราจะวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการค่ะ โดยที่โดยไปที่เครื่องมือ Network Analyze เลือก New Service Area นะคะ จากนั้นให้เราคลิกที่ Create Network กำหนดจุดมาหนึ่งจุดค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ Service Area Property ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในช่องเลือก Analysis Setting นะคะ ช่อง Impedance นะคะ ให้เราเป็น Minute ค่ะ ช่อง Default Break นะคะ เราจะเลือก สิบ นาทีก็คือพิมพ์เลข สิบ เข้าไปค่ะ จากนั้นก็โอเคค่ะ คลิก Solve เพื่อแสดงผลนะคะ นี่นะคะก็จะปรากฏระยะทางที่สามารถเดินทางเข้าไปยังจุดหมายปลายทางภายในภายใน สิบ นาทีนะคะ หากเราต้องการที่จะระบุเวลาหลาย ๆ เวลาเราสามารถทำได้โดยกดที่ Service Area Property เหมือนเดิม ค่ะ แล้วก็ไปทำการระบุเวลานะคะในช่อง Default Break นะคะ เป็น สาม นาที ห้า นาที เจ็ด นาที ค่ะ จากนั้นเราก็คลิกโอเคได้เลยค่ะ คลิกที่ช่องโชว์เพื่อแสดงผลนะคะ เราจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้มันดูง่ายขึ้น ค่ะ อันนี้ก็คือ สาม นาที ห้า นาที เจ็ด นาทีนะคะ ระยะเวลาในการที่เราเข้าไปถึงจุดหมายปลายทางค่ะ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล Service Service Area นะคะ แล้วก็กดกด Remove ออกเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์หาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดนะคะ ขั้นแรกนะคะ คลิกที่ Network Analyze เลือก New Close Facility ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Create Network นะคะ แล้วก็กำหนดจุดมา ห้า จุดค่ะ แทนโรงพยาบาล ค่ะ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะไปเลือก Incident นะคะ เพื่อที่จะแทนจุดอุบัติเหตุนะคะ ค่ะ ก็ไปคลิกที่ Create Network นะคะ แล้วทำการจุดขึ้นมา สิบ จุด เพื่อที่จะแทนอุบัติเหตุนะคะค่ะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นอุบัติเหตุค่ะ ก็อุบัติเหตุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามลำดับนะคะ ค่ะเราจะทำการเปลี่ยนสีนะคะ ให้ดูชัดขึ้น ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิก Solve ค่ะเพื่อที่จะให้มันแสดงผล ค่ะก็จะปรากฏเส้นทางนะคะ ระหว่างโรงพยาบาลกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดของอุบัติเหตุได้นะคะ โดยคลิกขวาที่ Facility นะคะ ในช่อง Table of Content ก็คลิก Open Attribute ค่ะ ค่ะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ให้เราสามารถดูได้นะคะ จากนั้นก็คลิกออกได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะ remove ตัว Closed Facility ออกนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะทำการวิเคราะห์เมทริกซ์ค่าใช้จ่ายนะคะ ระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางค่ะ โดยคลิกที่ Network Analyze นะคะ แล้วก็เลือกเป็น New โอ ดี Close Matrix ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่ Create Network นะคะ แล้วก็กำหนดจุดมา สาม จุด ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อว่าคลังสินค้า หนึ่ง คลังสินค้า สอง ก็คลังสินค้า สาม นะคะ ตามลำดับค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ไปคลิกที่ Destination นะคะ ก็ทำการจุด ห้า จุดค่ะ เพื่อแทนร้านค้าปลีกค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นร้านค้าปลีกหนึ่ง ร้านค้าปลีกสอง ร้านค้าปลีกสาม ร้านค้าปลีกสี่ แล้วก็ร้านค้าปลีกห้านะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เสร็จแล้วเราเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อจะให้ดูง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปคลิก Solve นะคะ ให้มันแสดงผล ค่ะ ก็จะปรากฏเส้นทางของคลังสินค้ากับร้านค้าปลีกนะคะ ว่าระยะทางไหน ในการเชื่อมโดเชื่อมโยงว่าอันไหนใกล้อันไหน อันไหนไกลอันไหนนะคะ เราสามารถดูได้จากอันนี้ค่ะ หากเราต้องการดูข้อมูลระยะทางได้อย่างชัดเจน ให้คลิกขวาที่ Origin นะคะในช่อง Table of Contents แล้วก็เลือก Open Attribute ค่ะ ก็จะปรากฏคลังสินค้าระยะทางในการศึกษานะคะ พอเสร็จก็ปิดได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายระหว่างจุดจุดต้นกับจุดปลายทางนะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ